สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำเอ่อคลิปรีวิวเนาะเป็นคลิป Unboxing เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในถุงจะเป็นอะไรนะฮะ โอเค แท้แด อ่า ดูมี กล่อง Glock เนาะมีเลข serial number นู่นนี่นั่นอะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน อื้อหือเป็นไง สวยงามไหมครับ โอเคไหนดูซิ อ๋ออันนี้น่าจะเป็น สำเนาปสามเนาะเป็นใบคุมปืนเนาะเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนไม่เกี่ยว โอเคครับ นี่ สิบเจ็ด Gen ห้า ยู เอส เอ เดี๋ยวขออนุญาตทำการเคลียร์ปืนก่อนนะครับผม โอเคไม่มีลูกเนาะในแม็กเนาะ โอเคเคลียร์เรียบร้อยนะฮะ ค้างสไลด์ไว้เนาะ ตัวนี้ก็เป็น Glock สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับ ก็คือตัวล่าสุดนั่นแหละ เป็น full size จุได้ สิบเจ็ด นัดเนาะ อันนี้เป็นศูนย์เนี่ยมันเป็น night sight มาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ เป็นแบบสามจุด สวยงามอ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้างในกล่องมันจะมีอะไรอีก เนาะอันนี้เขาจะมีแม็กมาให้สองตัวนะฮะ แม็กเดิมโรงงานเนาะเป็นพลาสติกเนาะ แล้วก็เป็นตัวช่วยโหลดหนึ่งอัน อ่า เดี๋ยวเราวางไว้ข้างก่อน เรียบร้อยสวยงามมาก แล้วก็อันนี้จะเป็น back strap สำหรับคนที่แบบว่ามือใหญ่อะไรเงี้ย มันก็จะช่วยเพิ่มความกระชับเนาะเราจะแปะเพิ่มเข้าไปข้างหลังนี้ อ่า แล้วก็มีแส้ให้นะฮะ แส้ดูดีนะดูแข็งแรงดีนะ นี่เป็นด้ามต่อเป็นเกลียวหมุน สวยงามนะฮะ กระบอกนี้ได้มาจากร้านปืนดิษทัศน์นะครับ ย่านวังบูรพาเนาะ ก็ร้านนี้ก็ ก็แนะนำนะฮะเพราะว่า เขาก็บริการดีนะครับ นะฮะพูดจาดีอะไรดีต้อนรับลูกค้าดีนะครับ แนะนำเลยอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นคู่มือทั้งหลายแหละนะฮะเขารวมมาในซองเดียวกันหนาๆอย่างนี้ ก็ อันนี้เป็น Glock กระบอกแรกนะครับของผมนะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีลูกโม่ เคยมี ซี แซด อะไรพวกนี้ อันนี้จะเป็น Glock กระบอกแรกเลย ที่เลือก สิบเจ็ด เพราะว่าผมก็ค่อนข้างเป็นคนมือใหญ่เนาะ แล้วก็ชอบปืน full size อยู่แล้วนะครับ เคยจับพวก compact sub compact ผมว่ามันเล็กไปสำหรับผมอะ เออ <laughs> เราตัวใหญ่ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จบการรีวิวแค่นี้แล้วกัน ก็ยังไงสนใจหรือว่ามีอะไรอยากสอบถามก็ลองถามมาได้นะฮะ เผื่ออะไรแนะนำได้ผมก็แนะนำเนาะ โอเค จบกันไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ